เดี๋ยวจะโดกเดี๋ยวจะโดก
ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่เฮ็ดได้ใส่
ดอกเห็ดดินดอกน้อยดอกหนึง
เฮ็ดก็ได้หลายบ่
ได้สองดอกเราบัด
เฮ็ดที่เพิ่น ที่ได้เฮ็ดได้แล้วเบิ่งแน่
ได้หลายได้หลายได้ที่ไหน
สั่นอยากมา
ดินบ่แห้งเอ้ยดินแห้งเนาะฝนบ่ตก ถ้าฝนตกบัดมันออกอะ
มันออกว่าแล้วตามกันคูอะไรนะ
สิบอกให้มาเลยแบบนี้ เจอกันอยู่ป่าเลยมาเห็นเลยเต็มคู่บนนางนะ
เทียบไข่ไก่ก็มี
คุ้มไร
ได้ไข่ไก่
เอาว่าไข่ไก่เลย
คุ้มไร
สิเดไปเอาไข่ไก่เอมันปกไว้
ค่อยคุ้มไร
เล็กน้อย
สี่หน่วย
เฮ้ยสี่หน่วยยังเอาเนาะ
ฮะแม่มันบินไปแล้วก็เกาแล้ว
นี่บ่บอกกัน
เอ๊ะก็ว่าสิบอกให้ไปกุบเอาได้เฮ็ดเพิ่งสองดอก
เฮ้ยปานไข่สามสี่หน่วย
เอ อ บานไปเลยนะ
ได้ไข่สี่ด้วย ฮะ
คุ้มขนาดเนาะ
ไข่สี่หน่วยเออคุ้มได้เลย
ได้เฮ็ดได้ ไข่อีก
ได้ทั้งเฮ็ดได้ทั้งไข่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สาวๆว่าหาเฮ็ด
เอา มาต้มคนละสองหน่วย
บ่เอาไว้ด้วยเลยให้กลับไปด้วยเลยมีอยู่
เอาบ่ได้อยู่ไข่เสือ
ให้ต้มอยู่
เอามาต้มรสไข่ไก่ป่า
ใส่ไก่ป้าบ่เอาบ่ล่ะ
เออ ไข่ไก่ป่า
แล้วแต่เจ้าเลยถามบ่ค่อย
อื มถามค่อยว่าซัด
เอาเอาเอาไปกินสิ
ฮะ
ถามค่อยเพ้อเลยแหละ
มันได้ไข่อยู่เด้อเฮินซื้อกัน
อะไรไข่สิเด้
ซื้อตลาด
โอ้อันนี้ไข่ไก่ป่าอันนี้
เอามากิน
นี่เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นเอาไปไปให้ขี้กระดัก
อืม
เดี๋ยว
นะ
เอาแล้วแหละแล้วเราก็
เห็นโง่ ตามหลุม
พี่เลอ
มาแซะ
กินเป็นนะเฮ็ดขี้กระดักอ่ะ
เออ จะเป็นนั่นแหละ
ดูให้ก็มันออกตามร่อง
เป็นหั่นแหละ
อ
ร่องกินทราย
ื
มันก็แซ่บเด้อ
ม เออ
เออมาชุดนั้นโอ้เฮ็ดกำลังโอ้นี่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 มันพระมันโกน
ไปได้เมื่อมาเอวอ้าวเดี๋ยวอยู่นี่ได้ให้
มันโกนเลยนี่
เขาสะเอาเมื่อแล้วเรือเขาแด้ดอกเดียวนี่นี่ต้นไม้ใหญ่นะฮัน
ยุง
เออ
เรือเขาเอานี่
เฮ็ดอันนี้เลย
ตอนมันออกเฮ็ดดินมันออกไปแล้วตามมันนะคันนั่นนะ
โอ้บทุกคันตั้งแต่คันเข้านี่
มันตกลงแห้งพวนนะ
อืม
อุ้ยแห้ง
เบิ่งว่านนี่คือว่ามันมามาอะไรเงี้ย
บัดมาเชื่อหน้าชูเอาเด้อกระป๋องน้อยเด้อ ป๋องง่ายๆ
เอากระสอบปุ๋ยแล้วแหละ
พวกเจ้ามาเห็นเฮ็ดแล้วจังโทรหาจุค่อย
อืมนะ มันก็ร้อนแล้วนะ
ให้เขาเลี้ยวกันเถอะให้เขาเลี้ยวกัน
นี่นี่ไม่ได้นะแม่
อืม ฮะ ไปเลยออกเลย บอกเอมันขับไวเลย
อยู่ข้างนี่เฮ็ดคมนี่มันออกนี่ข้างนี่
เอมันขับไวนะ
เฮ็ดคมหัวคำ
ไปไว้ไหน
<laughs> มันไปเลยเห็นไหม <laughs> วุดเดียวมันก็ฮอดพึ่งไปแล้ว
อ่าเสื้อสะอ้าว
ฮะ
อ้าวนั่นที่เสื้อสะ
เมื่ออะไรนี่มันมาจอดรถหาบ่มีแล้วมันก็เมื่อมันอยู่เขาแก้วไก่เนาะ
เอาห้อง
เมื่อกี้ยังออกไปอ่านกัน
เมื่อละเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เฮ็ดซ้ำ